ร้อนโป่งเดือดค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวได้พาครอบครัวบุตรหลานนะคะ
อืม
มาเที่ยวชมธรรมชาติที่น้ำพุร้อนโป่งเดือด และแช่น้ำแร่ท่ามกลางธรรมชาติที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ไปดูบรรยากาศการท่องเที่ยวนะคะ น้ำพุร้อนโป่งเดือดตำบลป่าแปอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้ก็กลับมาคึกคักอีกครั้งนะคะ
ครับ
นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยต่างชาติก็แวะเวียนมาเที่ยวน้ำพุร้อนธรรมชาติ ที่ตั้งก็ห่างจากอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง มาตามเส้นทางปายแม่มาลัยเพียง 36 กิโลเมตร นักท่องเที่ยวก็จะได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติต้นไม้นานาพันธุ์นะคะ เส้นทางศึกษาธรรมชาติ มีระยะทางเดินเท้าเพียง 800 เมตรค่ะ จะสังเกตเห็นว่ามีเฟิร์นสีเขียวนะคะ
ครับ
คล้ายพรมปูพื้นบนเส้นทางเดินแล้วนะคะตอนนี้และจะได้ชมกับความงามของน้ำพุร้อนธรรมชาติ
อืม
3-4 บ่อที่ตั้งอยู่กลางหุบเขา อุณหภูมิของน้ำพุร้อนก็อยู่ที่ 170-200 องศาเซลเซียส เป็นน้ำพุพุ่งสูง ไอความร้อนลอยในอากาศนะคะถึง 1-3 เมตร ไปน้ำพุร้อนก็ต้องมีกิจกรรมยอดฮิตค่ะไข่ไก่แช่ในน้ำพุร้อนนะคะ
ครับ
รับประทานได้ แล้วก็มีที่สำหรับแช่เท้าในน้ำพุร้อนด้วยเพื่อผ่อนคลายความเหนื่อยเมื่อยล้าทำให้เลือดหมุนเวียนดีด้วยค่ะ
ครับอากาศหนาวๆอากาศเย็นๆต้องเที่ยวแบบนี้ละครับ
ค่ะ
อุ่นขึ้นเยอะเลยครับสำหรับน้ำพุร้อนโป่งเดือดนี้นะครับก็มีบ้านพักไว้รองรับนักท่องเที่ยวจำนวน6หลังด้วยนะครับแล้วก็มีพื้นที่ลานกางเต็นท์รองรับนักท่องเที่ยวได้ถึง250คนโดยนักท่องเที่ยวจะต้องปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุขโดยได้รับการฉีดวัคซีนครบ2เข็มหรือว่ามีการตรวจ RT-PCR หรือว่าผลตรวจจาก ATK เป็นลบภายใน 72 ชั่วโมงก็สามารถที่จะเข้าไปเที่ยวได้แล้วนะครับ